ริงใจของท่าน อันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในท่าน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่ห้า เปาโลอธิบายถึงการมีความเชื่อในพระเยซู การปลูกฝังและก็การสืบทอดความเชื่อในครอบครัว ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน อันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิสมารดาของท่าน นะครับ แม้ไม่อาจมีใครได้รับความรอดโดยความเชื่อของพ่อแม่ แต่การเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์